อืม กราบสวัสดีนะครับพบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับเมนูประจำช่องนะครับหลายคนบอกว่าเป็นเจ้าพ่อปลาดุกนะครับนะก็ขอบคุณนะครับที่ยกย่องไปเป็นขนาดนั้นนะครับนะปลาดุกต้มน้ำปลาร้าครับมาครับกินน้ำกันครับ เมนูของมักเลยปลาดุกต้มน้ำปลาร้านี่ มา ใส่พริกป่นบีบบักนาวใส่จักหน่อยแซ่บแล้วครับแค่นี้แหละไม่ได้ยังหลายนะ อืม ที่สำคัญอย่าลืมน้ำปลาร้า ขาดบ่ได้ เพราะจั่งซั้นสิเป็นปลาดุกต้มจืด อืม อืม โอ้ยผักสะเดา อืม แซ่บหลาย อืม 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 แซ่บอีหลี อืม อืม อืมแซ่บตัว แซ่บ ครับปลาดุกเนื้อมันเหลืองดีเนาะมีความมันความว้ายแซ่บ อืม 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 อ่า อืม อืมยังแดงๆอยู่ ยังแดงด้วยนะ โอ้ย อืมผัก กินผักไปก่อน อืม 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 โอ้ย บอกได้คำเดียวว่าแซ่บอีหลี อืมเริ่มกินผักกาดน้อย อืมเหมือนผักกาดน้อยนะผักกาดผักกาดหิน อืม ผักกาดหิน ผมนึกว่าผักกาดน้อย แต่ไม่ต้อง คั้นส้มนะผักกาดหินนะ เดี๋ยวมื้อไปซื้อใหม่ ซื้อมาคั้นส้ม อ่า แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อ๋อ ลมแห้งๆมื่อนี้ฝนตกครับ เธอตกจะหยุดบนมือแล้วมือ มาตกแห้งๆช่วงเอ่อ ประมาณบ่ายโมง ตกแห้งมาก บ่ายโมงบ่ายสอง กับฝนแรกบ้านน้องสี่อึ้งห้องได้เนาะ นั่นบ่ครับ ฝนตกค้ำบักม่วงไอ้ดอกม่วงเพิ่นว่า ปาล์มก็บ่ได้ตัดสองเดือนแล้ว มันมีลูก ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ฝนบ่มี ตอนนี้ปาล์มโลสิบบาทตอนนี้ แพงครับ ต่อให้โลละร้อยก็ยังบ่ได้ จะเป็นบานบนนั้นสุกมันสุกแล้วล่ะครับมันเปื่อยขนาดนี้ เลือดที่มันขังอยู่มันแดงๆใช่ไหม กินได้ <laughs> เชื่อผมกินได้ แซ่บหลาย อืม บอกเลยเมนูนี่สุดยอดไปแล้ว ผู้เฒ่าว่า มะม่วงเป็นดอกลายบ่แรงกระท่วมเป็นว่าเนาะ ปีนี้บักม่วงเป็นดอกหลายหลายต้นบ่เคยเป็นก็เป็นไป ในค่าย อืม อืม อ่า แซ่บอีหลี บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเมนูนี่แซ่บอีหลีโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องจากไปแล้วขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกเวตาขอบคุณคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วพบผมใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ